พบกันได้นะครับอีกหนึ่งช่องทางนะครับทาง Facebook กลุ่มปิดนะครับชื่อ เอฟ ซี ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สาระความรู้และความบันเทิงมากมายเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมนะครับ เอฟ ซี ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยทาง Facebook กลุ่มปิดขอให้โชคดีทุกท่านครับ
ท้ายสุดอาคุณอนันดามัมวันนี้ไม่ได้ทำงานด้วยได้ฟังซินแสหมิงสุดหล่อพิจิกลัคนาสุดท้ายอ้าวจัดไปพิจิกลัคนาสุดท้ายเออพิจิกมี sound effect น้อย เออ พิจิกมาแล้ว เออนะพิจิกนะ อืมนะคุณอะไรเนี่ยกรนันบอกลัคนาสิงห์เป็นยังไงไม่เห็นพูด ไอ้ติงตองเอ้ยเขาพูดไปตั้งนานแล้วนี่เขาจนลัคนาสุดท้ายแล้วไม่เห็นพูดอะไรแล้ว โอ้ยอ้าวนะโอเค ลัคนาราศี ลืมเลยเนี่ยบ่นลืมเลยเนี่ยเออลัคนาราศี พิจิก ลัคนาราศีสุดท้ายท้ายสุดนะพิจิกจะเป็นอย่างไร ฟังกันให้ดีล่ะ นะฟังกันให้ดีนะพิจิกมาแล้วสุดท้ายแล้ว นั่นก็หมายความว่าลัคนาอื่นสินแสหมิงพูดไปหมดแล้วนะ นะนะครับนะครับลัคนาราศีพิจิกมาแล้วอันนี้ใครเนี่ยคุณอะไรเขาบอกคุณนางมารร้ายขอบคุณมากๆค่ะเมธกรกฎแม่นมากค่ะหนูเลื่อนฟังแล้วค่ะอ่าเขาเลื่อนฟังแล้วเนี่ยมาสายประจำอ่ะอืม นี่ถ้าเป็นนักเรียนเนี่ยโดนคาบไม้บรรทัดหน้าชั้นแล้วเนี่ยนางมารร้ายในใจเธอเนี่ย มาสายเนี่ยโดนโดนคาบไม้บรรทัดแล้วหรือไม่ก็ปั่นจิ้งหรีดอ่ะอืมเวียนหัวชิบหายตอนเด็กๆเคยโดนครูให้ปั่นจิ้งหรีด โอ้ยมึน นะฮะ อืมคงไปทำดีเขาล่ะถึงได้ปั่นจิ้งหรีดอ่ะ นะ <laughs> บ่นอะไรวะเนี่ยโอเค ลัคนาราศีสุดท้าย นะลัคนาราศีพิจิกกับ ดวงครึ่งปีหลังนะจ๊ะฟังให้ดี ลัคนาราศีพิจิกนั้นคุณมีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือน ดาวราหูยังอยู่ในภพปัตตนิภพคู่ครองหุ้นส่วนแล้วยังเล็งลัคนาราศีพิจิกอยู่ ดาวเสาร์ยังโยกหน้าลัคนาแล้วก็จะมีดาวพฤหัสที่ถอยมาโยกหน้าลัคนาด้วย ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงครึ่งปีหลังนั้นเป็นครึ่งปีหลังที่จะ โชคดีในเรื่องของงานหรืออาชีพที่สองนะครับ โชคดีในเรื่องของงานหรืออาชีพที่สอง เป็นไปได้ว่าจะเป็นช่วงที่คุณนั้นเริ่มที่จะ ขยับโน่นขยับนี่จนเริ่มเริ่มที่จะลงตัวนะเริ่มที่จะลงตัวและสามารถจะทำอะไรให้มันเป็นกำไรกำไรเป็นอาชีพที่สองได้ เด่นตั้งแต่ช่วงกลางกลางปีนั่นแหละกรกฎาสิงหากันยาตุลานะพฤศจิกาธันวา นะ เริ่มที่จะเข้าที่เข้าทางขึ้น ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกมั่นใจได้ว่าให้คุณตั้งไว้เลยว่าเฮ้ยเราต้องการจะมีรายได้เท่านี้เท่านี้ นะแล้วก็อาชีพที่สองที่ผมพูดถึงเนี่ยมันไม่เกินเลยหรอกมีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้น จะเริ่มทำและทำสำเร็จได้ไม่ยาก นะครับฟังชัดเจนแล้วนะโอเค การเงินการทองก็จะขยับดีขึ้นนะครับขยับดีขึ้นเงินบางส่วนอาจจะต้องเอาไปใช้หนี้แต่ก็ยังเหลือกินเหลือใช้สบายๆแล้วมีโอกาสที่จะปลดภาระหนี้ได้อย่างดีในช่วงครึ่งปีหลังสำหรับพิจิกที่มีหนี้อยู่ นะครับส่วนใครที่เป็นเจ้าหนี้เขามีโอกาสที่ในทางกลับกันนะส่วนใครที่เป็นเจ้าหนี้เขามีโอกาสที่จะได้เงินคืน อ่านี่แหละครับคือชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงครึ่งปีหลัง ช่วงปลายปลายปีมีโอกาสจะขยับตำแหน่งหน้าที่การงานหรือว่าได้ย้ายงงย้ายงานหรือขยับเรื่องที่อยู่อาศัยนะครับในช่วงปลายปลายปีเลยนะ ส่วนในเรื่องของความรักต้องบอกแบบนี้ว่าชาวลัคนาราศีพิจิกที่มีแฟนหรือมีคนรักอยู่แล้ว ความรักยังคงพัฒนาไปได้ในทางที่ดี นะครับและชาวพิจิกจะมีความรู้สึกมั่นคงในเรื่องของความรักมากขึ้นกว่าช่วงครึ่งปีแรกนะ นะครับอะไรที่เป็นปัญหาจุกจิกก็จะคลายๆไปไปในทิศทางที่ดีหรือว่าคุณอาจจะไปใส่ใจสนใจเกี่ยวกับเรื่องการทำมาหากิน เรื่องการทำมาหาแดกอะเออมากยิ่งขึ้นทำให้ตัวคุณเองนั้นมีเป้าหมายเรื่องต่างๆที่ชัดเจนกับชีวิตแล้วก็นะแล้วก็ทำให้คุณนั้นมีความรู้สึกสบายอกสบายใจมากยิ่งขึ้นนะนี่อนันดามาบอกว่า แฟนคลับแวนคูเวอร์นั่งดื่มลาเต้อารมณ์ดีแต่เช้าเลยเอ๊ะจัดไปจัดไป <laughs> นะครับ ส่วนชาวลัคนาราศีพิจิกที่ยังโสดอยู่นะครับที่ยังโสดอยู่ เป็นไปได้ว่าคุณมีโอกาสจะพบรักนะครับ มีโอกาสจะพบรักอาจจะเป็นรักต่างวัยก็ได้เป็นคนที่มีเคมีต้องกันเป็นคนที่คุยกันรู้เรื่องนะครับและเป็นไปได้ว่ามีโอกาสจะเจอกันจากโลกออนไลน์นะ ชาวลัคนาราศีพิจิกเพราะว่าไม่ว่าผมจะดูโยกเกณฑ์ยังไงยังไงมันก็ออกมาในแนวนี้มีโอกาสมีโอกาสจริงๆอาจจะเป็นใครคนใดคนหนึ่งที่คุณนั้นถูกอัธยาศัยเขาเขาถูกอัธยาศัยคุณแล้วศึกษานิสัยกันแล้วไปด้วยกันได้สำหรับพิจิกที่ยังโสดนะเออก็อธิบายไว้ให้ฟังแบบนี้นะครับ ภาพรวมๆครึ่งปีหลังชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี นะครับยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วก็แล้วก็ชาวพิจิก นะครับงานอย่าลืมนะผมเน้นมากๆเลยงานที่สองจากจะทำอะไรดูรู้ทางไว้แล้วลุยทำไปเลยความสำเร็จรออยู่นะครับ กลับมาที่เรื่องความรักอีกนิดนึงผมบอกไปแล้วว่าคนโสดมีโอกาสจะเจอความรักเจอคนรักแต่ความรัก เปิดเผยไม่ค่อย work นะชาวพิจิกบอกไว้ก่อน นะ นะครับเปิดเผยไม่ค่อย work หรอกนะครับนะครับคบไปแบบ low profile กลับดี กลับดีดีทั้งคุณดีทั้งเขาเลยนะนะครับนี่แหละครับคือชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงครึ่งปีหลัง
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล